ความเป็นมาของหมอยาแผนโบราณ ในอดีตกาลเมื่อผู้คนยังอาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างแนบแน่น วิถีชีวิตของคนไทยผูกพันกับป่าเขา ลำธาร และสรรพสิ่งรอบตัว การเจ็บไข้ได้ป่วยจึงต้องอาศัยความรู้จากธรรมชาติ หมอยาแผนโบราณจึงเกิดขึ้นมาจากผู้คนที่สังเกต ทดลอง และสืบทอดภูมิปัญญากันรุ่นต่อรุ่น หมอยาแผนโบราณไม่ใช่แค่คนที่รู้จักต้นไม้ใบหญ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้มีใจเมตตา รับฟังทุกข์ร้อนของชาวบ้าน ใช้ความรู้ทั้งทางสมุนไพร การนวด การประคบ ตลอดจนพิธีกรรมพื้นบ้านบางอย่าง เพื่อช่วยบรรเทาโรคภัยต่างๆ ที่ในสมัยนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลหรือหมอแผนใหม่เข้าถึง ความรู้ของหมอยาไทยถูกถ่ายทอดด้วยการพูด การทำให้ดู และการฝึกฝน ไม่ได้มีตำราเป็นลายลักษณ์อักษรในช่วงแรก ๆ แต่สืบต่อกันด้วยความเคารพในครูบาอาจารย์ ผ่านพิธีไหว้ครูที่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาสตร์นี้ หมอยาแต่ละคนมักจะมีตำรับยาประจำตระกูล หรือมีตำราลับเฉพาะของตนเองที่ต้องได้รับอนุญาตก่อนจะเรียนรู้ได้ สิ่งที่ทำให้หมอยาแผนโบราณมีคุณค่า ไม่ใช่แค่ความรู้เรื่องสมุนไพร แต่คือหัวใจของความเป็นผู้รักษาที่เห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นเรื่องใหญ่ รักษาด้วยความอ่อนโยน และไม่หวังสิ่งตอบแทนมากมาย ต่อมาเมื่อวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ามา ความรู้หมอยาแผนโบราณจึงค่อยๆ ลดบทบาทลง แต่ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในชุมชนต่างๆ เป็นพื้นฐานของการแพทย์แผนไทยในปัจจุบัน และได้รับการฟื้นฟูให้กลับมามีคุณค่าในฐานะภูมิปัญญาแห่งแผ่นดิน หมอยาแผนโบราณคือหลักฐานของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ เป็นเรื่องราวของความเมตตา ความอดทน และปัญญาอันเกิดจากการเฝ้าดูธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง เป็นมรดกที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย